วันนี้ยังคงมีบุคคลเดินทางเข้ารายงานตัวตามคำสั่งของคสช.เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งก็มีทั้งนักวิชาการนักการเมืองรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยและกลุ่มนปช.ค่ะที่หอประชุมกองทัพบกเทเวศตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมา มีบุคคลที่มีรายชื่อตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ฉบับที่ สี่สิบสี่ เดินทางเข้ารายงานตัว อาทินายพฤกษ์พฤกษ์สุนันท์หรือลุงยิ้มตาสว่าง แนวร่วมนปช.นายธนพรศรียากูล หัวหน้าพรรคคนธรรมดาแห่งประเทศไทย นายสุธาชัยยิ้มประเสริฐ อาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายเก่งกิจ กิติเรียงลาภ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายเทวฤทธิ์มณีฉาย ผู้สื่อข่าวเว็บไซต์ประชาไทย และนางปราณีด่านวัฒนานุสรณ์ ทั้งนี้คำสั่งของคสช.ฉบับที่ สี่สิบสี่ ได้เรียกให้บุคคลเข้ารายงานตัวจำนวน ยี่สิบแปด คน แต่เนื่องจากนายสราวุธภูธรโยธิน หนึ่งในผู้ที่มีรายชื่อเสียชีวิต ทำให้จำนวนผู้ที่ต้องเข้ารายงานตัวจึงเหลือ ยี่สิบเจ็ด คน กำหนดให้เข้ารายงานตัวในเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ทีมโฆษกคสช.จะแถลงสรุปภาพรวมผู้เดินทางเข้ารายงานตัวอีกครั้ง โดยจะย้ายสถานที่แถลงข่าวไปที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป